สวัสดีครับวันนี้ รัตน์เลาะ Channel พามาที่ร้าน LOFTBIT PARK นะครับ
วันเกิดใครวันเนี้ย
นาเจ้าภาพ อันนี้คนจ่ายตังค์ชูนิ้ว
ใครดูนี่
อันนี้เจ้าของวันเกิด นั่งหัวโต๊ะจ่ายตังค์
อยู่เฉยๆไม่ชอบอ่ะ
นี่เมนูอาหารเราอยู่ที่นี่กันนะทุกคน
เล่นมีเพื่อนแล้ว
บรรยากาศดี เรามาที่นี่กันครั้งแรกนะทุกคน บรรยากาศดีมาก แล้วเขามีห้องแอร์ให้ด้วยนะคุณ ที่นั่งคือน่ารัก มีสวนเด็กเล่นเหมาะสำหรับครอบครัวแล้ววันนี้ ครอบครัวของรัตน์เลาะ Channel ก็มาจัดงานวันเกิดที่นี่ ซึ่งมีเจ้าภาพอยู่ เจ้าของงานวันเกิดอยู่2คนนะคะ ตอนนี้ยังมากันไม่ครบค่ะ
เอาเถอะ
โอเค ต้มแซ่บกระดูก
รีบกินรีบอิ่ม
ถึงว่า ไม่มี
เจ๊มันก็นั่งอยู่เนี่ย
ก็ไม่ขึ้นมาเหรอ
ขาหมูรอบบีด
แต่รับไม่ขึ้นมา
อ้าว
ปลากระพงพุงแตก
ไม่ได้เดี๋ยวว่าเต่าว่าอะไรมาเจ๊ไม่กินแล้วใช่ไหมครับเพิ่มอีกแก้วหนึ่ง
ไข่ตุ๋นหม้อไฟ
นะครับรูปหล่อเสื้อดำอยู่นู่นนะครับ
สามชั้นคั่วพริกเกลือน่ากิน
อันนี้ของใครของพี่ เอาก็แบบเจ๊
กันไม่รู้เรื่อง
กะหรี่ทะเล
นี่
หมึกผัดน้ำดำ
เจ๊ได้ยก
แกงคั่วหอยขม น่ากิน
จับเลย
ยังไงคะเจ้าภาพอาหารเป็นไงคะ อร่อยแล้วหนูส้มว่าไงคะ คนจ่ายเงินว่าไงคะ อร่อยทุกคนลงความเห็นมาทุกคนทุกอย่างอร่อย
อร่อยอยู่อะไร
ของขวัญอร่อยไหมคะ
โอเคไหม
<laughs>
กินนะเผ็ดป่ะไหนลองใส่ดู
กุ้งไข่เค็ม
ลอง
ขอคนละไลค์คนเล็ก
ทุกคน signature ของร้านคือพริกน้ำปลานะ เจ้าของร้าน confirm
แล้วข้ามรูปแบบอดกินด้วยนะ
อ้าวสงกรานต์ทำไมรู้จักวะ
สงกรานต์เป็นยังไงครับ อร่อยไหม อร่อยมากครับ
นี่ยังไม่ได้กินเลย
เติร์กเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับนะ ทุกคน confirm ว่าอร่อยนะคะ
ปรุงเลย
ครอบครัวของเราก็จะครอบครัวใหญ่หน่อย ยายอร่อยไหมคะ อร่อย ของขวัญหนูอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ตำผลไม้
เนี่ย
น่าก
ปั๊บเนี่ยเนื้อยังอยู่เลยเนี่ย
ิน กันอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงลูกนี่ไง
ทุกคน Rabbit Park นะคะ เขามีโซนกระต่ายด้วยค่ะ น่ารัก ใกล้ชิดได้นะคะ กระต่าย น่ารัก
มีบ้านเป็ดด้วย
เราสามารถมา ทานอาหารและดูกระต่ายได้ที่นี่นะทุกคน น่ารัก อันนี้เป็นบ้านกระต่ายนะทุกคน
นู้นตัวหนึ่ง
กระต่ายนอนเต็มเลย
ตัวหนึ่งพอ
ของขวัญชอบกระต่ายไหมคะ ใช่ โอ้ นอน กระต่ายกระต่าย อุ้ยรักกันหอมแก้มกันด้วย อุ้ยหอมแก้มกัน
Happy birthday
ไหน
Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ดับแล้ว <laughs> ลมมันแรงมาก
ไม่ซื้อเทียนแบบไอ้เนี่ย
เทียนไม่ดับ
เป่ายากเป่าทั้งคืนนะทีนี้
เอาจานเลยไหมคะทานที่นี่หมดเลยเนาะ
เอาเลยนะ1 2 3พอเปิดเอาเลยนะ
ดับแล้วดับหมดเลยทีนี้
จะแฮป
ขอบคุณมากครับ
อะไรเปล่าเลย
โอเค โอเค
เพราะว่ามันลมมันแรง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากบอกให้คนอื่นมา
โอเคเดี๋ยวเอาไปไว้บ้านส่ง
ไปแล้วก็เหลือไว้ตรงกลางหน่อยนึง
เทียนออก อ๋อนี่พลาสติกอันนี้พลาสติกพลาสติก รอยต่ออยู่ไหนหารอยต่อ
เกิดมา 44 ปียังไม่เคยตัดเค้กวันเกิดก็จะประมาณนี้นะทุกคน อยู่ไหน
ตัดให้คนมีอายุก่อน
กูไปแล้วกู
ไปก่อนเลยอะ
สงกรานต์หนูเอาไปให้ย่ากับยายก่อนนะ
ตักให้คนสูงอายุก่อน
อ่ะการ
ยายเอาให้ยายตรงกลาง
นี่ทางนี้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 ทางการเข้าทางนี้
สวยงามเค้กของเราน่ากิน กับเด็กอายุ 25 อันนี้ ของคนอายุ 20 ต้นๆเหมือนอายุ 19 เคโรได้ยินไหมมีคนบอกเคโรเหมือนอายุ 19
อ้าวผมคิดว่าผม17นะเนี่ย
อันนั้นนั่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 น
คือว่าสองเนี่ย
แต่คือเอาสอง
ไหนเค้กที่มันก็ต้อง
ตอนนี้รัตน์เลาะ Channel ก็ฉลองวันเกิด ให้สุดที่รักกับรักที่สุดจบแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสงกรานต์บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายอาหารอร่อย